สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรายการเสียงตามสายจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางทุกท่านนะเจ้า เจ้านี้เสียงตามสายมาส่งกระจายเสียงในเจ้าวันจันทร์ที่ 19 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2568 นะเจ้า สำหรับเจ้านี้นะเจ้าตรงกับวันพระ แฮม 8 ค่ำเดือน 8 เหนือนะเจ้า เจ้านี้ตรงกับวันจันทร์ ก็เป็นเจ้าวันแรกของสัปดาห์นะเจ้า ตี้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะเจ้า เรื่องของฝน ในช่วงตั้งแต่อาทิตย์ที่ผ่านมานะเจ้า ก็มีปริมาณฝนตกกันค่อนข้างหนักนะเจ้า ก็ อาจจะ บ่ครอบคลุมนะเจ้าในหลายๆพื้นที่ แต่ว่าก็รู้สึกได้ว่าฝนตั้งแต่ เปลี่ยนฤดูนะเจ้า จากฤดูร้อนมาเข้าสู่ฤดูฝนนะเจ้า ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็รู้สึกว่า ปริมาณฝน ในหลายพื้นที่ 60% พ่อง 70% พ่อง 80% พ่องนะเจ้า ก็ทำให้ เกิดมีปริมาณน้ำค่อนข้างหนักนะเจ้า อย่าง แถวอำเภอแม่ทานะเจ้า ก็มีน้ำค่อนข้างหนักนะเจ้า หลายพื้นที่นะเจ้าที่มีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะเจ้า อันนี้ก็คงต้องติดตามข่าวในเรื่องของพยากรณ์อากาศกันต่อนะเจ้า ซึ่ง การพยากรณ์อากาศของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะเจ้าใน ช่วง ของวันนี้วันพุธนะเจ้าก็ยังคงมีฝนถึง70% ของพื้นที่อยู่นะเจ้า ก็ปริมาณฝนถ้าดูแล้วก็ อาจจะทิ้งช่วงไปสักวันสองวันแล้วก็จะปิกมานะเจ้า ปิกมาตกแหมนะเจ้า โดยเฉพาะช่วงประมาณ วันที่20ปลายเนี่ยนะเจ้า 23 24นะเจ้า ก็จะมีฝนค่อนข้างจัดหนักเลยทีเดียว ดังนั้นท่านที่บ้านอยู่พื้นที่ลุ่มนะเจ้า การระบายน้ำบ่ค่อยดีนะเจ้า ท่านก็ต้องวางแผนแล้วก็เตรียมรับมือนะเจ้า กับเรื่องของ น้ำรอการระบายนะเจ้า กันไว้ตวยนะเจ้า และสำหรับข่าวสารนะเจ้าของทางเทศบาลตำบลบ้านกลางเฮานะเจ้า ก็มีในส่วนของข่าวกิจกรรมนะเจ้าของทางเทศบาล โดยในวันนี้นะเจ้าเวลาช่วงบ่ายก็จะมีการอบรม โครงการรณรงค์คัดแยกขยะมูลฝอยเพื่อการจัดการขยะมูลฝอยที่เหมาะสมนะเจ้า ซึ่งเทศบาลเฮาก็ได้ดำเนินการในส่วนของการคัดแยกขยะนะเจ้า มาอย่างต่อเนื่องนะเจ้าแล้วก็เป็นนโยบายสำคัญของจังหวัดลำพูนตวยนะเจ้าในเรื่องของการคัดแยกขยะตามแต่ละประเภทขยะเปียกขยะรีไซเคิลแล้วก็ขยะทั่วไปนะเจ้ารวมถึงขยะมีพิษตวยนะเจ้าก็ต้องแยกตวย ก็ในเรื่องของ ขยะรีไซเคิลนะเจ้าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีมูลค่านะเจ้าเป็นขยะที่มีมูลค่า ถ้าบ่ฮ้องว่าขยะเราก็จะฮ้องว่าวัสดุเหลือใจ๊เนี่ยนะเจ้าเหลือใจ๊ก็คือเราคัดแยกออกมาในประเภทของ พวกพลาสติกกระดาษอลูมิเนียมทุกอย่างที่ขายได้เราก็จะคัดแยกออกมาแล้วก็อาจจะแต่ละหมู่บ้านนะเจ้าจะมีจุดรวบรวมไว้นะเจ้าเพื่อที่จะนำไป สร้างรายได้นะเจ้า โดยเฉพาะต่างบ้านหมู่6นะเจ้าบ้านสิงเคิ่งคอกวัวบ้านไร่เนี่ยนะเจ้าเปิ้นก็ยังคงมีการก่อสร้างพระวิหารนะเจ้าซึ่ง ที่ผ่านมานะเจ้าเปิ้นก็ได้มีการระดมทุนส่วนหนึ่งนะเจ้าในการก่อสร้างพระวิหารจากการรณรงค์เชิญชวนประชาชนได้นำเอาขยะรีไซเคิลนะเจ้ามาร่วมฮอมกันนะเจ้าเพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างพระวิหารนะเจ้าก็ถือว่า ได้ส่วนหนึ่งบ่นักก็น้อยนะเจ้าก็ถือว่าเป็นการช่วยกันนะเจ้าการช่วยกันในการร่วม สร้างถาวรวัตถุในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเฮานะเจ้าดังนั้นก็แล้วแต่ว่าหมู่บ้านไหนจะ สร้างประโยชน์จากขยะรีไซเคิลนะเจ้าได้จะใดอันนี้ก็อยู่ที่คณะกรรมการของแต่ละหมู่บ้านนะเจ้าจะได้ดำเนินการกันนะเจ้าก็วันนี้นะเจ้าสำหรับหน่วยงาน หรือว่าองค์กรหรือว่าภาคประชาชนที่ได้รับเชิญเข้าร่วมนะเจ้าในการอบรมครั้งนี้ก็ขอเรียนเชิญได้ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะเจ้าจัดกันที่ห้องประชุมศาลาประชาคมนะเจ้า อันนี้ก็เป็นแหมกิจกรรมหนึ่งนะเจ้า สำหรับ ในสัปดาห์นี้นะเจ้าใน วันพุธนะเจ้าวันพุธที่21นี้ ทางเทศบาลก็จะได้ไปนำเสนอผลงานการคัดเลือกนะเจ้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานที่ดีเด่นนะเจ้า ในระดับจังหวัดซึ่งทางเทศบาลบ้านกลางเฮาส่ง2ผลงานนะเจ้าเข้ารับการคัดเลือกก็เป็นผลงานในเรื่องของระบบดิจิทัลนะเจ้าแล้วก็แหมด้านหนึ่งก็คือเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนะเจ้าก็วันพุธนี้นะเจ้าก็จะได้ไปนำเสนอให้กับทางคณะกรรมการระดับจังหวัดได้รับทราบที่ศาลากลางจังหวัดลำพูนนะเจ้าที่ ชั้น4นะเจ้าห้องประชุมดิจิทัลชั้น4นะเจ้าผลจะเป็นจะได้เดี๋ยวเราก็คงจะนำมาแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันในโอกาสต่อไปนะเจ้า ก็เป็นกิจกรรมที่เอามาฝากกับพ่อแม่พี่น้องกันนะเจ้า ในส่วนของ การ เลือกตั้งนะเจ้าการเลือกตั้งในห้วงระยะเวลาที่ผ่านมาก็คือเมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนะเจ้าทางกกต.เปิ้นได้สรุปนะเจ้าในส่วนของการออกมาใช้สิทธิ์ นะเจ้าการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งของประชาชนแล้วนะเจ้าเราลองมาฟังดูว่า จังหวัดลำพูนเฮายังคงเป็นแชมป์อยู่ก่อนะเจ้า เจ้าโดยเป็นข่าวจากสำนักงานกกต.นะเจ้าที่เปิ้นได้มีการเผยแพร่ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมนะเจ้าโดยทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เปิ้นได้สรุปข้อมูลการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเทศบาลนะเจ้า อย่างบ่เป็นทางการนะเจ้าของเทศบาลที่ได้มีการเลือกตั้งกันไปเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมนะเจ้า โดยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรีจำนวน 2,128 แห่งนะเจ้ามีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ประมาณ 16 ล้านกว่าคนนะเจ้ามาใช้สิทธิ์อยู่ที่ประมาณ 10 ล้านกว่าคนก็คิดเป็นร้อยละ 63.78 นะเจ้ามีบัตรเสียนะเจ้ามีบัตรเสียก็คิดเป็นร้อยละ 3.78 นะเจ้า ส่วน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสธ.นะเจ้ามีจำนวน 2,462 แห่ง ก็เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ที่ 18 ล้านกว่าคนนะเจ้ามาใช้สิทธิ์อยู่ที่ประมาณ 11 ล้านกว่าคนก็คิดเป็นร้อยละ 62.91 นะเจ้ามีบัตรเสียก็อยู่ที่ประมาณร้อยละ 3.84 นะเจ้าอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของทั้งประเทศนะเจ้า ส่วนจังหวัดนะเจ้าจังหวัดที่มา ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะเจ้านายกเทศมนตรีนักที่สุดนะเจ้าจังหวัดนะเจ้าอันนี้โดยภาพรวมของทั้งจังหวัด อันดับที่1นะเจ้าจังหวัดพัทลุงนะเจ้ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรีสูงที่สุดร้อยละ 81.89 อันดับที่2จังหวัดฉะเชิงเทรานะเจ้าส่วนลำพูนของเฮามาเป็นอันดับที่3นะเจ้าร้อยละ 75.29 นะเจ้าอันนี้เป็นจังหวัดที่ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกนะเจ้า ส่วนจังหวัดที่มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสธ.นะเจ้าหรือว่าสมาชิกสภาเทศบาล นักนะเจ้าทั้ง10อันดับ จังหวัดลำดับที่1ได้แก่จังหวัดพัทลุงนะเจ้า อยู่ที่ร้อยละ 81.21 ส่วนจังหวัดลำพูนเฮามาเป็นอันดับ3นะเจ้าสธ.ก็มาเป็นอันดับ3อยู่ที่ร้อยละ 74.99 นะเจ้าก็ถือว่า ในการเลือกตั้งสธ.กับนายกครั้งนี้ของเฮาเสียแชมป์ให้กับจังหวัดพัทลุงแหมแล้วนะเจ้า แต่ก็อยู่ในอันดับที่ 3 นะเจ้า ก็ถือว่าคนละปูนเฮาก็ยังคงรักษามาตรฐานในการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนักนะเจ้า แต่ว่าก็รู้สึกว่ามาเป็นอันดับ 3 แล้วก็เสียแชมป์ในเรื่องของการใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะเจ้า ไปเสียแชมป์ไปน่าจะประมาณสัก 2 ครั้งนะเจ้า 2 ถึง 3 ครั้งเนาะ แต่ว่าก็เข้าใจว่าพี่น้องผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะเจ้า หลายท่านก็ทำงานอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะเจ้า ก็อาจจะบ่ได้มาใช้สิทธิ์ เพราะว่าระยะเวลาการเดินทาง หรือว่าห้วงระยะเวลาการเดินทางก็อาจจะทำให้เสียเวลา แล้วก็กำลังปิ๊กไปช่วงเมษาเนี่ยนะเจ้า จะให้ปิ๊กมาแหมก็เข้าใจอยู่นะเจ้า ต่อก็หลายท่านนะเจ้าก็แจ้งเหตุบ่ไปใช้สิทธิ์กันนะเจ้า ก็ถือว่าเป็นการรักษาสิทธิ์ของท่านนะเจ้า ก็เพื่อประโยชน์ในอนาคตตั้งหน้านะเจ้า ในเรื่องของการเมือง ก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาจะได้มีการเลือกตั้งกันแหมเมื่อใดนะเจ้า เพราะว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นก็จะเหลือ อบต. นะเจ้า เหลือแค่ อบต. แล้วก็เขตตำบลบ้านกลางเฮาก็บ่ใจ้อยู่ในเขต อบต. ตวยนะเจ้า ดังนั้นก็เรื่องของการเลือกตั้งก็คงต้องรอปู๊นแหมกำนะเจ้า เรื่องของการเลือกตั้ง สส. ปู๊นเนาะ เพราะว่า สท. ก็เลือกแล้ว นายกก็เลือกแล้ว สมาชิกสภา อบจ. ก็เลือกแล้วเองนะเจ้า ดังนั้นก็การเลือกตั้งช่วงนี้ก็คงต้องห่างๆ กันไปนะเจ้า เจ้า แล้วก็ในส่วนของข่าวสารของทางเทศบาลตำบลบ้านกลางในวันนี้ ก็วันนี้เอาข่าวสารหลายข่าวสารที่มาอู้คุยกับพี่น้องประชาชน ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์บ่นักก็น้อย จะใดเฮาก็มาปะกับเสียงตามสายได้ใหม่นะเจ้า ในวันพูก ช่วงเวลาก็คือหลังเคารพธงชาติ 8 โมงเจ๊านะเจ้า วันนี้ข้าเจ้าพิมพ์ผกา ต้นแก้ว ทำหน้าที่ผู้ประกาศ ก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะเจ้า วันนี้ลาไปละเจ้า สวัสดีเจ้า